สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเล่มนี้เลยเตรียมเล่มสีม่วงขึ้นมาเลยนะคะ คณิตศาสตร์ปฐมวัยหนูน้อยเก่งคณิตเพลินคิดเลขเล่มที่ห้านะคะ เด็กๆมาดูนะคะ แบบฝึกหัดจะมีหน้าไหนบ้างนะคะ เด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือหน้า สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า นะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งหน้า สี่สิบสี่ ก่อนนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เพื่อเลือกเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวที่เหมาะสมในแต่ละภาพด้วยดินสอสีให้ถูกต้องอ่าเด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยนะคะ หกสีนะคะอ่าเครื่องแต่งกายอันไหนเอ่ยที่เหมาะสมที่สุดในฤดูหนาวนะคะอ่าอันไหนเอ่ยอ่าข้อหนึ่งนะคะ ก็คือถุงถุงมือสีแดงอันนี้ให้เด็กๆวงกลมอันนี้นะคะอ่าเด็กๆวงหรือยังเอ่ยอ่าข้อสองนะคะ กางเกงขายาวแล้วก็กางเกงขาสั้น ภาพไหนคะเด็กๆอ่าก็คือภาพกางเกงขายาวเด็กๆวงกลมภาพนี้นะคะอ่าเด็กๆวงหรือยังคะข้อสองอ่าข้อสามนะคะ จะเป็นหมวกหมวกอันไหนเอ่ยที่เหมาะสมกับฤดูหนาวนะคะอ่าเด็กๆเห็นหรือยังเอ่ยอ่าวงลงไปเลยนะคะ ก็คือหมวกอันนี้เด็กๆวงกลมลงหรือยังคะอ่าต่อไปข้อสี่นะคะ มาดูซิเสื้อตัวไหนเอ่ยที่เหมาะสมกับฤดูหนาวอีกอ่าเสื้อตัวนี้หรือเสื้อแขนยาวตัวนี้คะอ่าก็คือตัวนี้เด็กๆก็วงกลมภาพนี้นะคะ วงหรือยังเอ่ยอ่าข้อห้านะคะรองเท้าแบบไหนเอ่ยที่เหมาะสมกับฤดูหนาวอ่าก็คืออันนี้นะคะเด็กก็วงกลมตรงนี้นะคะอ่าข้อสุดท้ายนะคะ ผ้าผูกคออันไหนเอ่ยที่เหมาะสมกับฤดูหนาวอ่าก็คืออันนี้เด็กๆก็วงกลมอันนี้นะคะอ่าเด็กๆวงเสร็จหรือยังคะทั้งหกข้อนะคะอ่าแบบฝึกหัดหน้าถัดมานะคะ เขียนผลลัพธ์การบวกเพิ่มครั้งละห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ แผ่นนี้จะมีแบบฝึกหัดอยู่แปดข้อนะคะอ่าก็จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่หนึ่งตัวอย่างนะคะยี่สิบเอ็ดบวกห้านะคะ นับยี่สิบเอ็ดแล้วก็นับเพิ่มไปอีกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะก็ตอบยี่สิบหกลงตรงนี้แล้วนะคะอ่ามาดูข้อหนึ่งนะคะยี่สิบแปดบวกห้านะคะอ่ายี่สิบแปดนะเพิ่มไปอีกห้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม อ่าได้สามสิบสามนะคะ ก็เขียนเลขสามกับสามลงตรงนี้อ่าเขียนลงหรือยังเอ่ยอ่าข้อสองนะคะยี่สิบสี่บวกห้านะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่า ได้ยี่สิบเก้านะคะ ก็เขียนสองกับเก้าลงตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ตอบลงไปหรือยังเอ่ย อ่า ข้อสามนะคะ ยี่สิบเจ็ด บวกห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อ่า ได้สามสิบสองนะคะ อ่า ตอบสามสิบสองลงตรงนี้ อ่า ข้อสี่นะคะ ยี่สิบสาม บวกห้า อ่า นับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่า ได้ยี่สิบแปด ก็ตอบสองกับแปดนะคะ ทีนี้สำหรับอีกสี่ข้อให้เด็กๆฝึกการนับเพิ่มนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงนะคะ แล้วก็ค่อยส่งงานคุณครูเข้ามานะคะเด็ก
เห็นละ
ๆ สำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือหน้า สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบเจ็ด นะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบหก ก่อนเลยนะคะ สังเกตภาพไม้บล็อกที่กำหนดให้ด้านบนนะคะ ของแต่ละข้อ แล้วระบายสีส่วนประกอบย่อยให้ครบทุกภาพด้วยสีเดียวกัน กับภาพที่กำหนดให้ถูกต้องสวยงาม มีแบบฝึกหัดอยู่สองข้อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ จะให้เด็กๆเตรียมสีขึ้นมานะคะ แล้วก็จะให้ระบายภาพไม้บล็อกตามแบบตรงนี้เลยนะคะ ที่เขากำหนดให้นะคะ อ่า ชิ้นส่วนอันแรกเลยนะคะ คืออยู่ส่วนไหนเอ่ย อ่า ก็คืออันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆใช้สีที่เหมือนกัน ระบายสีให้ถูกต้องนะคะ อ่า แล้วก็อันไหนเอ่ยคะเด็กๆ อ่า อันนี้เลยนะคะ ก็ใช้สีฟ้าระบายมาให้ถูกต้องตามแบบที่กำหนดนะคะ อ่า อันไหนเอ่ยที่เหมือนกันกับอันนี้ อ่า อันนี้นะคะ ก็ใช้สีเหลืองระบายมาให้ถูกต้องแล้วก็สวยงาม ภาพนี้ล่ะคะ เป็นสีอะไรเอ่ย อ่า เป็นสีชมพูนะคะ ก็ใช้สีชมพู อันนี้เป็นสีอะไรเอ่ย อ่า เป็นสีแดงนะคะ เด็กๆก็ใช้สีแดงระบายมาให้สวยงาม ตามแบบภาพที่เขากำหนดให้เลยนะคะ อ่า สำหรับข้อสองก็ให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ว่ามันมีชิ้นส่วนไม้บล็อกอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็คือก็จะใช้สีตามแบบที่เขากำหนดให้ระบายสีมาให้สวยๆนะคะ อ่า หน้าต่อไปนะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด อ่า คำสั่งก็คือนะคะ เขียนผลลัพธ์การบวกเพิ่มครั้งละสามลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ อ่า สำหรับแบบฝึกหัดก็จะมีอยู่แปดข้อนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ หกบวกสามนะคะ นับไปอีกนะคะ หก นับเพิ่มไปอีกสาม หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เขาก็ตอบเก้าลงตรงนี้นะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่งนะคะ ยี่สิบสี่บวกสามนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ได้ยี่สิบเจ็ด ก็เขียนสองกับเจ็ดลงตรงนี้ อ่า ข้อสองนะคะ แปดบวกสามนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ได้สิบเอ็ด ก็เขียนหนึ่งกับหนึ่งลงตรงนี้ อ่า เด็กๆเขียนลงไปหรือยังเอ่ย สองข้อ อ่าข้อสามนะคะ สิบแปดบวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่าได้ยี่สิบเอ็ดก็เขียนสองกับหนึ่งลง เขียนลงไปหรือยังคะ อ่าข้อสี่นะคะ ยี่สิบสามบวกสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ อ่าได้ยี่สิบหกนะคะ ก็เขียนสองกับหกลงตรงนี้นะคะ อ่าสำหรับอีกสี่ข้อนะคะ เด็กๆก็ ฝึกบวกเลขแล้วก็เขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ อ่านดูโจทย์ข้อห้าก่อนนะ เจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบบวกสามนะคะ ยี่สิบสองบวกสามอ่าข้อสุดท้ายนะคะ สิบห้าบวกสามอ่าได้คำตอบเท่าไหร่เด็กๆก็ฝึกบวกเลขอยู่ที่บ้านแล้วก็เขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันพุธนะคะก็คือ หนูน้อยเก่งคณิตเพลินคิดเลขเล่มที่ห้านะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ เด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ